คลอปป์แถลงแล้วทำไมลิเวอร์พูลไม่มีชื่อโซบอสไลเกมเสมอทีมลีกรองเยอรมนี ควันหลงหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับกอยเทอร์เฟิร์ส
เสมอ
สี่ต่อสี่ ในเกมอุ่นเครื่องนัดที่สองเมื่อเย็นที่ผ่านมาเจอเก้นคลอปป์กุนซือของทัพปีศาจแดงได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุของการที่จู่ๆโดมินิก
ด้วย
โซบอสไลนักเตะใหม่ป้ายแดงที่มาสวมเสื้อเบอร์แปดหายไปจากทีมแบบปริศนาซึ่งเจอเก้นคลอปป์ได้เปิดเผยว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าในช่วงของการฝึกซ้อมและส่งผลให้ได้มีการหารือภายในทีมและตัดสินใจว่าจะไม่เสี่ยงกับเกมเล็กๆแค่อุ่นเครื่องและต้องการให้นักเตะหายดีเสียก่อนที่จะกลับมาลงเล่นต่อไปและการเปิดซีซั่นใหม่ก็รออยู่ด้วยเช่นกันโดยเจอเก้นคลอปป์ได้กล่าวว่าเขาข้อเท้าพลิกเล็กน้อยในการฝึกซ้อมไม่มีอะไรจริงๆทุกคนมีแง่บวกเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเริ่มจากตัวเขาเองก่อนหากวันนี้เรามีเกมพรีเมียร์ลีกหรืออะไรก็ตามเขาสามารถลงเล่นได้ดังนั้นเราไม่เสี่ยงแล้วเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรกับเกมกับเลสเตอร์หลังจากเดินทางแต่สำหรับเกมกับบาเยิร์นเขาจะพร้อมแน่นอน สื่อกระทิงตีข่าวลิเวอร์พูลทุ่ม
เตรียม
หกสิบเก้า ล้านซิลสตาร์เรอัลมาดริดร่วมทัพ เอลนาซิอองนานสื่อดังแดนกระทิงดุออกมาประโคมข่าวว่าลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอจำนวน
ลิเวอร์
หกสิบเก้า ล้านปอนด์คว้าตัวเฟเดริโก บันเบเดกองกลางทีมชาติอุรุกวัยของเรอัลมาดริดทีมในศึกลาลิก้าไปเสริมทัพ
ของ
เจอเก้นคลอปป์กุนซือลิเวอร์พูลเจอกับปัญหาใหญ่หลังจากสองมิดฟิลด์ตัวหลักอย่างฟาบินโยและจอร์แดนเฮนเดอร์สันใกล้จะย้ายไปเล่นในศึกโปรลีกซาอุดิอาระเบียเต็มที่แล้วและยังหาคนมาทดแทนไม่ได้ขณะเดียวกันคลอปป์ชื่นชอบฝีเท้าของบันเบเด้มานานแล้วโดยมองว่าดาวเตะวัย
ต้อง
ยี่สิบสี่ ปีมีศักยภาพมากพอที่จะเข้ามายกระดับแดนกลางของลิเวอร์พูลได้ทันทีและจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวของหงส์แดง
ขณะ
ที่บันเบเดก็กำลังเผชิญสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอย่างหนักหลังจากเรอัลมาดริดเพิ่งได้ตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษไปเสริมทัพและสองห้องเครื่องตัวหลักอย่างโทนี่โคสและลูก้าโมดริชก็ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปสำหรับบันเบเดตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาลงสนามให้มาดริดไปรวมทุกรายการ สองร้อยสี่ นัดซัดไป สิบแปด ประตูด้วยกัน